ท่านผู้ปกครองท่านคณะครูบุคลากรทางการศึกษา นักศึกษาฝึกประสบการณ์ แล้วก็ลูกๆพระยาศรีทุกคนครับในวันนี้ในนามของโรงเรียนเทศบาล 2 พระยาศรีสุนทรโวหาร น้อยอาจารยางกูรนะครับก็ขอ ต้อนรับท่านประธานในพิธีท่านพลตำรวจตรีสมบัติบัวเรืองที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองฉะเชิงเทรา ประธานในพิธี ในวันนี้นะครับที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในงาน โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี การศึกษา 2566
สวัสดีค่ะ คุณครูที่เคารพ ดีใจได้พบคุณครูกับหมู่หลาย มื้อนี้มาเรียนรู้สึกสบายใจ มีเรื่องมากมายสิได้เว้ากันกับหมู่ มาหอดโรงเรียนตั้งแต่ตอนเช้าตรู่เป็นคนผู้ฮู้ดูเขียนอ่านมันศึกษา การบ้านกันยังหนูก็เฮ็ดที่สั่งมานะคุณครูขาครูอย่าว่าพวกหนูเลย ย้อนว่าโรงเรียนหยุดไปหลายมือบ่ได้พ้อกันกับหมู่ กันเลยเว้ากันดูดู จากหน่อย ขอเด้อค่ะอนุญาตนะคะนะคะนะคะคุณครูใจดีใจดี ขอเด้อค่ะจาก5 นาที คุณครูค่ะ ขอเด้อค่ะอนุญาตนะคะนะคะนะคะหนูสิบ่เว้าเสียงดัง แล้วพวกหนูสิตั้งใจฟัง ตั้งใจเรียน ขอร้องนะคะ ขอความการุณา ขอความเมตตานักเรียนตาดำๆได้เว้ากับหมู่จักสองสามคำ พวกหนูสิทำตามสัญญากับครู ขอจักมือเด้อค่ะคุณครู พวก หนูบ่ได้พ้อกันโดน พวกหนูสิบ่ดื้อบ่ซนสิบ่เฮ็ดให้คุณครูปวดหัว เว้ากันทางเฟซทางไลน์บ่น้ำใจบ่คักบ่นัว สัญญาสิบ่พากันอ่อนอัว สิบ่พากันมัวเฮ็ดให้คุณครูน้ำใจ ย้อนว่าโรงเรียนหยุดไปหลายมือบ่ได้พ้อกันกับหมู่ ก็เลยเว้ากันดูดู จากหน่อย ขอเด้อค่ะอนุญาตนะคะนะคะนะคะคุณครูใจดีใจดี ขอเด้อค่ะจัก5 นาที คุณครูค่ะ ขอเด้อค่ะอนุญาตนะคะนะคะนะคะพวกหนูสิบ่เว้าเสียงดัง แล้วพวกหนูสิตั้งใจฟัง ตั้งใจเรียน ขอเด้อค่ะอนุญาตนะคะนะคะนะคะคุณครูใจดีใจดี ขอเด้อค่ะจัก5 นาที คุณครูค่ะ ขอเด้อค่ะอนุญาตนะคะนะคะนะคะพวกหนูสิบ่เว้าเสียงดัง แล้วพวกหนูสิตั้งใจฟัง ตั้งใจเรียน ขอเด้อค่ะอนุญาตนะคะนะคะนะคะคุณครูใจดีใจดี ขอเด้อค่ะจัก5 นาที คุณครูค่ะ ขอเด้อค่ะอนุญาตนะคะนะคะนะคะพวกหนูสิบ่เว้าเสียงดัง แล้วพวกหนูสิตั้งใจฟัง ตั้งใจเรียน แล้วพวกหนูสิตั้งใจฟัง ตั้งใจเรียน โซกันแล้วก็สิตั้งใจฟัง ตั้งใจเรียน ขออนุญาตนะคะ